สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการตั้งค่า PowerPoint ให้สามารถที่จะเซฟเป็นรูปภาพที่มีความละเอียดสูงได้นะครับ โดยปกติแล้ว PowerPoint ถ้าเกิดเราเซฟเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ความละเอียดของรูปภาพจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก ดี พี ไอ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเซฟให้มีความละเอียดสูง เราจะต้องทำการตั้งค่าในการ Export ภาพเป็น Bitmap นะ สามารถตั้งได้ถึง สามร้อย ดี พี ไอ ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นแค่ประมาณ สองร้อย ดี พี ไอ ก็ถือว่าความละเอียดสูงแล้วนะครับ กรณีที่เราเซฟจาก PowerPoint มาเป็น เป็นรูปภาพนะครับ สังเกตว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยภาพที่เซฟมามันจะแตกนะครับ ความละเอียดจะถูก drop ลง หลังจากที่เราตั้งค่านะครับ ความละเอียดก็จะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ให้มาคลิกถ้าเป็น Windows อื่นก็ไปไปที่ Run นะครับ มาที่ Search นะครับ ใน Windows สิบ มาที่ Search ถ้าเป็น Windows อื่นก็ไปที่ Run นะครับ พิมพ์คำว่า regedit นะครับ regedit ตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมา จะปรากฏนะครับ หน้าต่าง Regedit Editor นะครับ จะอยู่ในส่วนของ Current User นะครับ HKEY Current User ปุ๊บ เราจะตั้งค่า Office นะครับ จะตั้งค่า Office ไปที่นั้นไปที่ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ เลือก list รายการดูนะครับ ที่ซอฟต์แวร์ Microsoft Office นะครับ ไปที่ Microsoft เลื่อนลงมาดูข้างล่างครับ เขียนว่า Microsoft อ่า Microsoft นะครับ แล้วก็ไปที่ Office อ่า ตรง ตรงนี้สำคัญแล้วนะครับ ตรงนี้ Office ต้องดูก่อนนะครับว่า Microsoft Office ในเครื่องของท่านเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ ถ้าเกิดเลขตรงนี้นะครับ มันจะมีตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ดังนั้นต้องดูก่อนนะครับว่า Office เป็นเวอร์ชันอะไรก็ไปที่ Office Word นี่นะครับ Microsoft Word ต้องเปิดขึ้นมาดู ครับก็ ไปที่บัญชีนะครับ เห็นไหมครับ จะ เขียนบอกว่าเป็น Office สองพันสิบเก้า นะครับ Office สองพันสิบเก้า ถ้าเกิดเป็น Office สองพันสิบเก้า นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเลข เราจะไปแก้ไข Register ที่เลข สิบหก นะครับ มาที่ สิบหก ตรงนี้นะครับ เลือกลงมา ตรงนี้ได้เวอร์ชัน Office มาเป็น จากนั้นไปที่ PowerPoint นะครับ PowerPoint แล้วก็หาคำว่า Option ตรงนี้แหละครับ เราจะเพิ่ม เพิ่มคีย์เข้ามานะครับ โดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาในหน้าต่างนี้เลยนะครับ คลิกขวา แล้วเลือกคำสั่ง New DWORD สามสิบสอง bit Value นะครับ คลิกเลือกเลย แล้วก็ พิมพ์คำว่า ExportBitmapResolution นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นกำหนดค่าเป็น Decimal นะครับกำหนดค่าสัก สองร้อย นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ในไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาตัวนี้ เป็น Decimal นะครับ ใส่ค่าเป็น สองร้อย นะครับ คือความละเอียดของรูปภาพ ครับโอเค เสร็จแล้วปิดออกไปเลยนะครับ อลองเปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ PowerPoint ขึ้นมา แล้วลองเซฟเป็นไฟล์ JPEG ดูนะครับ บันทึกเป็นนะครับ เลือกดู จะบันทึกไว้ที่ Desktop เซฟเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ลองบันทึกดูนะครับ บันทึกปุ๊บ ก็สไลด์นี้เท่านั้น มาแล้วนะครับ ลองดูความละเอียดของรูปภาพนะครับ คลิกขวาเลือก Property นะครับ ดูที่ Detail เห็นไหมครับ จะมีความละเอียดที่ สองร้อย ดี พี ไอ ตรงนี้จะได้ภาพที่มีความ ละเอียดมากจากการเซฟ PowerPoint ปกติให้เป็นรูปภาพนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ